จิม โรน ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาตนเองชาวอเมริกัน และเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจที่ประสบความสำเร็จและโด่งดังมากที่สุดคนหนึ่งในโลก เขาเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับกูรูด้านการพัฒนาตนเองในยุคหลังอย่างมากมาย เช่น โทนี่ โรบิน เบรน เทรซี่ จิม โรนกล่าวว่า คนเก่งเรียนรู้จากประสบการณ์ของตนเอง แต่คนฉลาดเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณจึงต้องมาเรียนรู้คมความคิดของจิม โรน เพื่อคุณจะได้นำไปกลั่นกรองให้เป็นแนวปฏิบัติของตนเองเพื่อความสำเร็จในอนาคต ข้อแรก กุญแจสำคัญสู่อนาคตที่ดีกว่า คือตัวคุณเอง 2. คุณต้องรับผิดชอบตนเอง เพราะคุณไม่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ ฤดูกาล หรือลมได้ แต่คุณสามารถเปลี่ยนตนเองได้ นั่นคือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบ 3. แรงจูงใจคือสิ่งที่จะทำให้คุณเริ่มต้น แต่นิสัยคือสิ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อไป 4. ความมีวินัยคือสะพานเชื่อมระหว่างเป้าหมายกับความสำเร็จ ข้อ 5 ถ้าคุณไม่ออกแบบแผนการชีวิตของคุณ คุณก็จะไปตกอยู่ในแผนการของผู้อื่น คุณคิดหรือว่าเขาจะทำอะไรให้คุณ ข้อ 6 สิ่งที่แย่ที่สุดคือการไม่พยายาม เรารู้ว่าต้องการอะไรแล้วไม่ใส่แรงเข้าไป เราก็จะเสียเวลากับความทุกข์ทรมานและความคาดหวังที่จะให้มันเกิดขึ้น 7. ความล้มเหลวไม่ใช่เหตุการณ์หายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืน แต่มันคือความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน 8. อย่าไปหวังว่ามันจะง่ายขึ้น แต่จงหวังว่าคุณจะต้องเก่งขึ้น อย่าไปหวังว่าปัญหาจะลดลง แต่จงหวังว่าคุณจะมีทักษะมากขึ้น 9. เมื่อคุณรู้ว่าต้องการอะไร และคุณต้องการมันมากพอ คุณจะพบวิธีที่จะได้มันมา จิม โรน หากคุณพยายามทำความเข้าใจในเคล็ดลับความสำเร็จของจิม โรน มันก็จะเป็นทางลัดไปสู่จุดหมาย ทำให้คุณได้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุด